สวัสดีครับ ผมนายชวนชาติ ณ นครรหัสนักศึกษาห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามจะมาแนะนำวิธีการเขียน Exploded View นะครับ หรือ Drawing แบบ Exploded View นะครับ เราเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการ เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ กด Open แล้วไปกดคลิกที่ไฟล์ที่ต้องการนะครับ อ่า ผมก็จะเปิดไฟล์ที่ผมจะต้องการ Explode ก่อนนะครับปุ๊บ อ่า กลับเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด Make assembly นะครับ เป็น detail นะครับ เลือกเป็นกระดาษที่ edit ไปแล้วนะครับ อ่า กดโอเค อ่า นะครับ เลือกนี้ออกมา เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำกดคลิกตกลง แล้วก็ property show explode view นะครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มาตราส่วนอันนี้มันยังไม่โอเคนะครับ ผมก็จะปรับมาตราส่วนใหม่เป็น อ่า ก็จะเป็นชิ้นงานอย่างนี้มาครับ กดตกลง กดตกลงนะครับ อ่า พอเสร็จตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าเป็นชิ้นงาน Explode นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการเขียนหรือทำตารางนะครับ อ่า ถ้าขนาดนี้มันดูใหญ่ไปนะครับ เราก็ใช้เป็นหนึ่งต่อยี่สิบแล้วกันครับ มันจะแก้เป็นหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ อ่า ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราก็คลิกที่ table แล้วก็เป็น build material นะครับ แล้วก็ part only กดตกลงนะครับ ก็จะมีตารางขึ้นมาหนึ่งตาราง อ่า อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ เราเวลาเราจะแก้อะไรในตารางก็แก้จากจุดนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ แก้นู่น แก้นี่ แก้นี้นะครับ อ่า ก็จะเห็นเป็นชิ้นส่วนแล้วก็ description แล้วก็พวกอย่างชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ คลิกที่ sketch แล้วก็ auto balloon นะครับ อ่า มันก็จะบอกขนาดและชิ้นส่วนต่างๆออกมานะครับ ผมก็จะเลื่อนมันมาตรงนี้ อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ กดชิ้นส่วนการบอกขนาดเบื้องต้นนะครับหรือ Exploded View นะครับ เรามาเริ่ม อ่า เรามา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ